อ่ะก็มาดูแบบทดสอบวงกลมนะครับข้อที่สิบแปดนะครับ วัตถุชิ้นหนึ่งเคลื่อนที่เป็นรูปวงกลมเป็นวงกลมนะครับ ด้วยอัตราเร็ว อ่ะคราวนี้เราไปดูเขาบอกว่ายี่สิบรอบในเวลาสี่วิเนี่ย รอบกับเวลาเนี่ยครับเป็นการบอกคาบกับความถี่เรามาทางอ้อมนะครับเพราะว่าคาบคือเวลาต่อรอบ ในขณะเดียวกันความถี่ก็คือหนึ่งส่วนคาบหรือหาได้จาก รอบต่อเวลาใช่ไหมครับทำไมเขาถึงใช้คำว่าอัตราเร็วคราวนี้เพราะว่าอัตราเร็วเนี่ย ในที่นี้คืออัตราเร็วเชิงมุมถ้าเราหาโอเมก้าเราจะหาจากสอง พาย f ก็ได้นะครับ หรือสอง พายส่วน t ก็ได้เห็นไหม อ่าเนี่ย พอเราทราบรอบกับเวลาเราจะได้ f กับ t f กับ t จะนำไปสู่การทราบโอเมก้าเห็นไหมครับแล้วถ้าเราทราบรัศมีอีกเนี่ย r เราก็เอาอะไรลูกเอา r คูณกับโอเมก้า เราก็จะได้ v เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราทราบแค่สามตัวครับรอบเวลาแล้วก็ รัศมีเราก็จะรู้รู้พวกนี้หมดเลยมาดูว่าโจทย์ต้องการอะไรครับโจทย์ต้องการให้หาความถี่คาบแล้วก็อัตราเร็วนะครับสามอย่างนะครับ โจทย์ต้องการหาความถี่ คาบแล้วก็อัตราเร็วในที่นี้เราดูหน่วยของช้อยเป็นเชิงเส้นนะครับอัตราเร็วเชิงเส้นเป็นเมตรต่อวินาที นะครับเพราะมันคือ s ส่วน t แต่ถ้าอัตราเร็วเชิงมุมมันจะเป็นเรเดียนต่อวินาทีนะครับ โอเคเนาะ อ่ะเราหาทีละอันเนาะหาคาบก่อนก็หาความถี่ก่อนก็ได้ ความถี่คือ รอบ ต่อเวลา อ่านี่เห็นมันบอกยี่สิบรอบในสี่วิก็แทนไปยี่สิบรอบ ในสี่วิก็ได้ห้า มันก็จะเป็นรอบนี่มันไม่มีหน่วยนะครับเวลาเป็นวิก็เป็นหนึ่งส่วนวิหรือเราเรียกว่าเฮิร์ตนะครับ H Z อ่าก็ไม่หนึ่งก็สองแล้วเนาะ ต่อไปคาบ คาบเราจะหาจากส่วนกลับของ f ก็ได้เพราะว่า t เท่ากับหนึ่งส่วน f ก็เป็นหนึ่งส่วนห้าก็ได้ ศูนย์จุดสอง นะครับหรือจะหาจากสูตรเวลา ต่อรอบก็ได้นะครับก็จะเป็นสี่ส่วนยี่สิบมันก็จะเท่ากันนั่นแหละลูกด้วยหนึ่งส่วนห้าเหมือนเดิม ก็เป็น ศูนย์จุดสอง วินาทีนะครับ second ต่อไปหา v อ่า v เท่ากับโอเมก้า r โจทย์ไม่ให้โอเมก้ามาแต่โอเมก้าเราเปลี่ยนเป็นสอง พาย f ได้ใช่ไหมครับ อ่าอ่าทำไมคุณครูไม่ใช้สอง พายส่วน t เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องหารไงลูกถ้าเราใช้สอง พาย f เราก็คูณอย่างเดียว คราวนี้พายตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ สามจุดหนึ่งสี่ เราก็เคยเรียนคณิตศาสตร์มาแล้วเนาะ f เราห้า เราเป็นเฮิร์ตละรัศมีเราสอง นะครับอ่าก็จะได้ห้า สองเป็นสิบนะครับ สองคูณสามก็เป็นหก หกคูณสิบก็ได้หกสิบกว่าก็ตัวนี้แหละนะครับ หกสิบสองจุดแปดห้า เมตร per sec คราวนี้มาดูไอ้พายตัวนี้นิดนึงนะครับ ไอตัวพายเนี่ยมันมีอยู่ สองประเด็นนะครับว่าพายนี่มันอยู่ในรูปของค่าหรืออยู่ในรูปของมุม อยู่ในถ้าอยู่ในรูปของค่าคือมันจะเขียนอยู่โดดๆนะครับเขียนโดดๆ เขียนโดดๆ แบบนี้แหละแต่ถ้ามันอยู่ในรูปของมุมมันจะอยู่หลังพวก ไซน์ คอส แทนพวกนี้ ถ้ามันอยู่หลังไซน์คอสแทนเนี่ย สมมติว่าพายมันมาอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ยพายมันมาอยู่อย่างเงี้ย จะเป็นสองพายพายส่วนสองเป็นอะไรก็ได้ถ้ามีพายมาอยู่หลังพวกนี้มันอยู่ในรูปของมุมพายตัวนี้นะครับจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะ พายพวกนี้นะครับ ให้ใช้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเพราะพายหนึ่งคือหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมแต่ถ้าพายเขียนอยู่โดดๆนะครับค่าพายจะเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ โอเคไหม อันนี้มันเขียนอยู่โดดๆครับมันไม่มีไซน์คอสแทน นี่วิธีวิธีแทนค่าพายนะครับตรงนี้ต้อง ทำความเข้าใจนิดนึง เนี่ยแทนค่าพายตรงนี้ ถ้าพายตรงนี้เขียนอยู่โดดๆหรือคูณอยู่กับอะไรก็ช่างที่ไม่ใช่ไซน์คอสแทนอยู่ด้านหลังนะครับมันจะเป็น สามจุดหนึ่งสี่ แต่ท่านไปอยู่หลังไซน์คอสแทนมันคืออยู่ในรูปของมุมเราต้องใช้ เป็นมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับถ้าเป็นสองพายก็เป็นสามร้อยหก ก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบคูณกับสองอ่ะก็เป็นสามร้อยหกสิบหรือพายส่วนสองก็พายหนึ่งคือหนึ่งร้อยแปดสิบหารสองก็ได้เก้าสิบเนี่ยครับ เอาโอเคเนาะ อ่านี่คือข้อข้อแรกนะครับ อ่าเราฝึกหาค่าเป็นแล้วหาความถี่หาความเร็ว เชิงเส้น หาความเร็วเชิงมุมความเร็วเชิงมุมก็คือสองพาย f ตัวนี้แหละถ้าโจทย์ถามก็แค่สามตัวนี้คูณกันนะครับ โอเค ข้อสิบเก้าเราน่าจะพอทำเองได้นะครับเดี๋ยวลองไปทำเป็นการบ้านดูนะครับ ตอนนี้เรา ส่งลงไลน์เอาคะแนนเสริมได้นะครับโจทย์ก็คือบอกเห็นไหมมีเวลามีรอบเนี่ย เราจะได้ค่าของความถี่มาแล้วใช่ไหมลูกเราก็มีรัศมีนี่หาได้หมดเลยเหมือนโจทย์ข้อสิบแปดเลยนะครับโจทย์ถามอะไรก็ลองทำดูนะครับ ต่อไปข้อยี่สิบการเคลื่อนที่วงกลมนี่ให้เวลามา มุมที่รองรับ มุมรองรับที่ศูนย์กลางเปลี่ยนไปอันนี้อ่าเห็นไหมข้อนี้ยังไม่เคยทำครูพาทำนะครับ จากการที่แบบวงกลมอันนี้เป็นวงกลมพบว่า ในช่วงเวลานี่เขาให้เวลามา ก่อนหน้านี้จะให้เวลากับรอบใช่ไหมลูกนี่ จะมีอะไรครับเวลากับรอบเห็นไหม แต่ตัวนี้ให้เป็นเวลากับมุม มันไม่ได้บอกรอบแต่เราสามารถเปลี่ยนเป็นรอบได้ไหมครับตัวนี้ ได้ครับเพราะว่าหนึ่งรอบเนี่ยคือสามร้อยหกสิบองศา ถ้าสามสิบองศาคือกี่รอบล่ะ ก็เอาสาม สามสิบ ตั้งหารด้วยสามร้อยหกสิบครับ สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สองเป็นหกอ่ะก็คือหนึ่งส่วนสิบสองรอบ ทันไหม เราเปลี่ยนมาก็ได้ครับเนี่ยเทคนิค นะครับหรือมันมีวิธีคิดหลายแบบนะครับอันนี้ก็อีกวิธีหนึ่งก็คือพอเราทราบมุมเราก็จะรู้ว่ากี่รอบ โดยการเอาสามร้อยหกสิบไปหารนะครับเช่นมันเจ็ดร้อยยี่สิบองศาเนี่ย อันนี้กี่รอบก็หารสามร้อยหกสิบนะครับปุ๊บปุ๊บก็ได้สองรอบเห็นไหมพอเราทราบรอบกับเวลาเราก็หาค่าความถี่ได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ รอบมาละเอาสามร้อยหกสิบหารเราก็จะได้รอบครับจากมุมเอามุมเปลี่ยนเป็นรอบได้แล้วต่อไปถ้ารัศมีของการเนี่ยก็ให้ r มาอีก ก็เหมือนเดิมเลยเหมือนข้อที่ผ่านมาทั้งหมดเลยคราวนี้มีรอบมีเวลามี r เนี่ยหาอะไรก็ได้เป็นเป็น homework นะครับตัวนี้ หาไปทำต่อนะครับได้ครบละครบเหมือนกับข้อแรกเลยเห็นไหมลูก เนี่ยมีรอบมีเวลา มีรัศมีเราก็จะหาคาบความถี่ความถี่ f คาบ t หา v หรือหาโอเมก้าได้เห็นไหมครับ อันนี้ก็เช่นกัน มีเวลาแปลงเป็นรอบเอาสามร้อยหกสิบหารแล้วก็มีรัศมี นะครับ แล้วก็ให้หาอะไรล่ะหาต่อลองดูนะครับเป็นการบ้านนะครับ นิดหน่อยไม่เยอะนะครับให้นักเรียนได้ฝึกทำแล้วก็เดี๋ยวส่งลงไลน์เอาคะแนนเสริมนะครับใครที่ยังคะแนนไม่เยอะ อ่าต่อไปยี่สิบเอ็ด จงหาความเร่งสู่ศูนย์กลางของวัตถุที่เคลื่อนที่แบบวงกลมรัศมีอ่านี่เอาให้อะไรมาบ้างอ่ะวัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลม รัศมีให้ r มา เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วอ่าเขาให้อัตราเร็วมาแล้วดูหน่วยครับเมตรต่อวินาทีอันนี้คืออัตราเร็วเชิงเส้น ถ้าอัตราเร็วเชิงมุมมันจะเป็นเรเดียนต่อวินาทีนะครับ ให้ให้ r ให้ v มาแล้วแสดงว่าเราหาโอเมก้าได้ใช่ไหมลูกเพราะเรารู้สูตร เราเราคิดในใจว่า v เท่ากับโอเมก้า r เนี่ยถ้าเราทราบ v กับ r เราหาโอเมก้าก็ได้ถ้าเราหาโอเมก้าได้ก็นำไปสู่การหา t หรือหา f ได้เห็นไหมเพราะมันสัมพันธ์กันครับโอเมก้าคือสองพาย f หรือสองพายส่วน t นั่นก็ไปต่อได้นะครับ ต่อไปโจทย์บอกอีกถ้าวัตถุมีมวลอ้าวบอกมวลมาด้วย มวลนี้ก็จะไปอยู่ในตัวแปรของเรื่องแรงเนาะ แรงเข้าสู่ศูนย์กลางก็คือ F เท่ากับ mv กำลังสองส่วน r เนี่ย แต่โจทย์ถามอะไรครับโจทย์ถาม จงหาแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง แล้วก็ครั้งแรกมาเลยคือจงหาความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลาง หาสองอย่าง นะครับ ดูหน่วยเมตรต่อวินาทีกำลังสองเป็นความเร่งก่อนสูตรของความเร่งก็คือ v กำลังสองส่วน r ใช่ไหมครับ ก็จะได้ละก็แทนค่าเข้าไป นี่เราทราบ v มาแล้วด้วยซ้ำ อ่าแล้วแรงล่ะแรงก็คือ F เท่ากับจะใช้สูตร mv กำลังสองส่วน r ก็ได้ แต่ v กำลังสองส่วน r เราทราบแล้วมันคือ a หรือจะใช้สูตร ma ก็ได้นะครับพอเราทราบ a แล้วเราก็จะเอา m คูณก็ได้คำตอบเลยครูว่าเอาตัวนี้ง่ายกว่าแล้วเนาะอ่ะก็แทนค่าครับ v อัตราเร็ว เชิงเส้นยี่สิบ กำลังสองก็คูณกันสองครั้ง ส่วน r รัศมีสี่ สี่ ห้า ยี่สิบ ห้า สองเป็นสิบได้หนึ่งร้อยนะครับ อ่า m สอง เอ ซี หนึ่งร้อยอ่าก็เสร็จแล้วครับนี่สองร้อยนิวตัน นะครับก็ตอบข้อหนึ่ง นะครับ อ่ะคราวนี้จากข้อยี่สิบสี่ไปเดี๋ยวมันจะเริ่มเป็นการประยุกต์แล้วนะครับอ่าเพราะฉะนั้นให้นักเรียนฝึกทำ ข้อ ยี่สิบกับข้อสิบเก้าเนาะแล้วส่งลงไลน์ได้เลยนะครับ อ่า ส่งในคาบยังเหลือเวลาอยู่เดี๋ยวเราทำเลยก็ได้เดี๋ยวครูจะเฉลยเลยนะครับ